อึ๊บ ป๊อดทุกคนดูเกาลัดดอกนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเดินป่าตามล่าหาเห็ดเหมือนอย่างเคยนะคะ วันนี้จะได้เห็ดอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านบ้าง ยังไงเพื่อนๆก็มาช่วยลุ้นช่วยเป็นกำลังใจให้ป้าอ้นด้วยนะคะ
ว้าว มาเจอดงเห็ดเกาลัดค่ะทุกคน ดอกขายาวๆนะคะ ขาไม่อวบแต่ขายาวก็ถือว่าโอเคค่ะ สีกลมกลืนมาก กลมกลืนกับหญ้าแห้งนะคะ ดูค่ะ ต่อไปอีกทางนู้นค่ะ อีก 3-4 ดอกนู้นนะคะ โอ้อันนี้ฝ่อแล้วนะคะ เห็นคนเดินถือตะกร้าออกจากตรงนี้สงสัยเขามองไม่เห็นเพราะสีเขากลมกลืนกับหญ้าแห้ง ตรงนี้กลุ่มนี้ โอ้ อันนี้เน่าค่ะ เดี๋ยวไปลุ้นดอกใหญ่ทางนี้ด้วยกันค่ะ ยังไม่เน่า โอ้ บางดอกเน่าแล้วนะคะ ถ้าไม่ดึงออกมาก็ดูใต้หมวกก็ไม่รู้นะคะ โอ้ อันนี้ เนี่ย ถ้าได้ดอกเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ อ่อนๆ นี่ค่ะ อีกดอก ดอกอ่อนๆมีหลบค่ะ อันนี้ฝ่อ ป๊อดทุกคนดูเกาลัดดอกนี้ค่ะ ตั้งกล้องไกลไปนะคะ ดูเหมือนจะเล็กแต่ไม่เล็กค่ะทุกคนดูค่ะ ดอกสวย สวยๆอย่างนี้ตัดขาเลยค่ะ ขาขาวจั๊วะด้วย เดี๋ยวขอตัดขาเห็ดก่อนนะคะ มีทั้งอันเน่าไม่เน่ารวมกัน เพราะว่าเขาเกิด บนหญ้ารกเกิดบนหญ้ารก พื้นที่ที่มอสสูงแล้วก็หญ้ารกอะค่ะ กว่าเขาจะโผล่ขึ้นมาได้ก็ เจอทั้ง ด้วงทั้งทากทั้งหนอน แล้วก็ไส้เดือนดินแทะนะคะ โอ้อันนี้ หักแล้ว เดี๋ยวไปทำความสะอาดต่อที่บ้าน เสียดายอันนี้ขาอวบแต่หัวหลุด อันนี้น่าจะเอาแต่ขาของเขานะคะ หรือว่าหมวกยังใช้ได้ หมวกนิ่มแล้วค่ะ ทุกคนป้าอ้นเจอเห็ดขอนสนนะคะ ปีนี้ฝนตก ไม่ชุ่มนะคะ เห็ดขอนสนบนขอนยังไม่ออกเลยค่ะ ออกบนดินเก็บขึ้นมาก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยตัดขา เดินเก็บ เห็ดผึ้งหวานเริ่มไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่า บางที่ เจอฝน ป่าชุ่ม บางที่ ใบไม้แห้งๆเลยค่ะ อย่างตรงนี้แห้งมาก ก็ไม่แน่ ไม่เข้าใจว่า ทำไม เพราะว่ามันเป็นป่าเดียวกันนะคะ อันที่หลบนี่คืออะไร คือเห็ด พิษค่ะ ดูค่ะทุกคน สีเขาสวยมากค่ะ เป็นช่อเลยนะคะ ขาอวบๆด้วย อึ๊บ แล้วอันนี้ขาผอมจังค่ะ นี่ค่ะ กลุ่มนี้ก็ได้ป่นหนึ่งนะ เดี๋ยวตัดขาค่ะ ดึงออกมาก่อนนะ
เห็ดขอนสนทำอะไรกินดี วันนี้ป้าอ้นจะทำป่นเห็ดค่ะ เนื่องจากเห็ดขอนสนเขาย่อยยากก็จะเอามาต้มก่อน 20 นาทีนะคะ หลังจากนั้นก็จะเอาไปอบต่ออีกสัก 5 นาทีค่ะ พอเห็ดอบได้ที่แล้วก็เอามาสับความละเอียดความหยาบแล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้นนะคะ เสร็จแล้วก็มาตำคุเลคุเลใส่ปลากระป๋อง ใส่ปลากระป๋องแล้วก็ตำคุเลคุเลค่ะ รสชาติจะเป็นยังไงก็อยู่ที่ผงนัวและน้ำปลาร้านะคะทุกคน แต่ป่นป้าอ้นวันนี้แซ่บนักแลจ้า นี่ค่ะ หน้าตาเสร็จแล้วมาเด้อมาเด้อ